มาถึงบ้านเลย <laughs> อ้าว ตามเรามาถึงบ้านเลยเนี่ย อ้าว มา มันจะออกบ้านเลขที่เลยลูกฮะ บ้านเลขที่จะออกเลยลูกอะฮะ ขอบใจนะ ขอหวยรัฐบาลไทยหน่อยลูกแล้ว รัฐบาลไทยหน่อย โอ้ย ปวดแขน อ้าว มาถึงบ้านเลยเนี่ย อ้า ยอกยอก อ่ะ ยอกยอก อ่ะ ยอกยอก อ่ะ ยอกยอก <laughs> ตัวไหนลูก รัฐบาลไทยตัวไหน มาเยี่ยมกันถึงบ้านเลยเหรอ ฮะ มาเยี่ยมกันถึงบ้านเลยเหรอลูก อ่ะ ตัวไหน รัฐบาลไทยตัวไหน ออกหวยแล้ว ฮะ หวยจะออกแล้วนี่ ออกแล้ว ออกตัวไหนลูก ออกข้างๆ บ้านหรือไง ฮะ ข้างบ้าน 26 เด้ ข้างบ้าน 28 เด้ ข้างๆ อีก 30 เด้ ไปแล้ว ไปแล้ว เมาแล้วพี่ไม่มา ถ้ามาแล้วพี่ต้องเมา ถ้าเมาแล้วพี่ไม่มา เห็ดอะไรวะ เติงเคิงเต็งเทง เอ้า อันนี้เน่าแล้ว อันนี้ก็เน่าแล้ว อันนี้ก็กำลังสิเน่า เมื่อวานนี่ข่อยบ่ได้มานะ เมื่อวานนี่ข่อยว่าสิมา ข่อยเลยบ่มา เราก็เลยเน่า อันนี้เราก็เน่า ให้เราเป็นเชื้อแล้วเนาะ อันนี้เราก็สิพอได้อยู่บ่นี่ โอ้ย เน่าแล้วพี่น้อง เน่าแล้ว เน่าแล้ว ดอกใหญ่แท้ เมื่อวานบ่มาเนาะ มาจักเทื่อแล้วบ่มี แบบนี้บ่ คันบ่มาคันมีซั่นน่ะ โอ้ย มันก็ดอกใหญ่ ดอกก็กระดง สบายดี สบายดี ฝนตกปานใดข้อยก็ดั้นด้นมา เพราะว่าข้อยอยากได้คลิป จักสิห่วงนำคลิป จักสิห่วงนำไร่ จักสิห่วงนำสวน จักสิห่วงนำเก็บเห็ด จักสิห่วงนำงาน จักสิห่วงนำสุขภาพ ตาย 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 คนเฮานี่เฮ็ดปานนี้ยังบ่พอกินอยู่เนาะ ทำงานมันก็เหนื่อยนะ แต่ถ้าไม่มีตังค์มันยิ่งเหนื่อยกว่า ใช่ไหม สู้ๆ ค่ะ เทเลอทะลาอยู่พี่น้อง เทเลอทะลาอยู่สามสิงพี่น้อง สามสิงหยาดตั้งนั่งพี่น้อง อยู่นี่มีดอกเดียวบ่ มีดอกเดียวฮะ งัดกัน มีดอกเดียวว่าซั่น เอา งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด เอา มื้อนี้คือหน่อยแท้ ว่าอยู่นี่มีหลายเด้ พี่ตาหอยสังหลายมื้อนี้ เอา มื้อนี้คือห่างแต่ว่ามื้อนี้ อ๋อ โอ้ละเนาะ ขอบคุณค่ะ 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 รีบเก็บค่ะ